Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ทางด้านแกรี่เนี่ยเขาหันเหแล้วหาอารมณ์มาหาเรื่องเรื่อยเปื่อยแล้วนะ <laughs> หาเรื่องเรื่อยเปื่อยแล้วไปหาเรื่องของ OpenSea อย่างเงี้ย OpenSea นี่แบบเขาเป็นตลาดของ เอ็น เอฟ ที เนาะตลาดของศิลปะแม้กระทั่ง พวกการ์ด เอ็น เอฟ ที ต่างๆศิลปะที่วาดมารวมถึงการ์ดนักฟุตบอลอย่างเงี้ย เอ็น เอฟ ที ของอ่าเหรียญ เหรียญกีฬาเหรียญสปอร์ตนะเออโดนหมดนะครับแม้กระทั่ง เอ็น เอฟ ที ที่มันเป็นเพลงบ้างที่เขาเอามาอัดเป็นเพลงอ่ะแล้วก็ลงเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เอ็น เอฟ ที อ่ะ โดนหมดนะครับเออเอาละคราวนี้แล้วก็มีคนมาตอบโต้สิ คนมาตอบโต้ว่าไงรู้ป่ะเฮ้ยอย่างนี้คุณก็ไม่สนับสนุนแม้กระทั่งศิลปะเลยเหรอคุณจะเล่นเล่นพวกกันซะยับเลยเหรอเงี้ยเออมันก็ยังว่าแหละ <laughs> แกรี่เนาะเออก็น่าจะโดนปัดตกแหละไอ้ตรงเนี้ยเออแล้วก็มีคนออกมาบอกว่า เออคุณแกรี่คุณใช้ common sense นิดนึงนะจิตใต้สำนึกนิดนึงนะในการที่คุณจะทำอะไรอ่ะ <laughs> อารมณ์แบบด่าเบาๆว่าเฮ้ยใช้สมองหน่อยอะไรประมาณนี้เออที่คุณจะทำเนี่ยเอออย่างนั้นแหละนะ ก็ประมาณนั้นนะก็รอดูนะว่าพี่แกจะโดน <laughs> ต้มยำทำแกงอะไรต่อนะหลังจากนั้นนะเออก็ถึงขั้นกับมีคนที่ออกมาสนับสนุนและ support นะครับในกรณีของถ้า OpenSea โดนฟ้องนะครับแล้วก็ใครที่โดน คดีความ มันมีท่านหนึ่งอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้เตรียมข่าวมาด้วยนะอืมเขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมมีทุนให้นะ ถ้าคุณโดนฟ้องผมเตรียมตัวสนับสนุนเรื่องทุนให้เลยคุณจะจ้างทนายความมาฟ้องกลับหรือว่านู่นนี่นั่นนะผมมีทุนให้นะล่าสุดนะครับสมทบทุนให้กับทางด้าน OpenSea ไปห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการที่ฟ้องร้องนะต่อสู้คดีกับ เซก เนี่ย เออถึงขั้นกับ support กันอย่างนี้เลยแบบโอ้โห มามาอย่างนี้ก็คือโดนกันยับนะครับ <laughs> พี่แกรี่นะเอาเอาตรงไหนก็เอานะ จะบวกกับใครก็บวกนะอืมเรามาดู heat map กันสักนิดหนึ่งนะครับ heat map ของ Bitcoin เนี่ยโอเคนะตลาดโดยรวมนะครับถ้าดูในเอ่อคริปโตนะคริปโต Coin heat map เนี่ย ดูแล้วโดยรวมมาอยู่ในแนวบวกหมดเลยนะเกือบทุกตัวนะมีแดงๆอยู่ไม่กี่ตัวนะตลาด Bitcoin จะฟื้นตัวหรือเปล่า อืมจะฟื้นตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ อืม <laughs> มันแอนเก่งนะ เออ นั่นแหละ ก็น่าจะฟื้นตัวอยู่พอสมควรนะ เออ แนวโน้มน่าจะกลับมาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดู เพราะว่าตอนนี้ Bitcoin บวกไปแล้ว สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ Bitcoin ก็ยังว่าเนี่ย พยายามยืนเหนือ หกหมื่น ให้ได้ แล้วเตรียมตัวที่จะ take off ขึ้นไปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ อ่า ส่วนเหรียญรองๆมาเนี่ย ก็ Ethereum ก็บวก หนึ่งจุดสี่ เนาะ ก็เตรียมตัวที่น่าจะกลับตัวขึ้นมาแล้วนะเนาะ กับอีกอันหนึ่งก็สิ่งที่มัน อืม กระทบกับเราอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ ต้องเข้าหน้าหลักแฮะ อ่าฮะ อ่า Heatmap ของสต็อกนะครับ อืม หรือว่าตลาดหุ้นนั่นเอง อ่า ของตลาดหุ้นนะ ตลาดหุ้นเมื่อวาน พอไปประกาศตัวเลขออกมาปุ๊บ หุ้นเทคนะครับ NVIDIA ลดลงทันที ต่อให้คุณมีผลประกอบการดีแค่ไหน ก็ย่อลงไปซะลึกเลยนะครับ เออ เนาะ <laughs> ลึกเลย ลึกไปเลยนะ ก็ผลประกอบการแกออกมาไม่ถึงคาดของนักลงทุนน่ะ นักลงทุนตั้งเป้าไว้ที่ สามหมื่นแปดพัน พี่แกได้มาเพียงแค่ สามหมื่น นะ แต่คาดการณ์ของตลาดโดยรวมมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับ เออ พอ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์เนี่ย อืม มัน มันก็เกินเป้าแหละ มันก็เกินเป้าของตลาดโดยรวม แต่นักลงทุนรายใหญ่ๆที่เขาถือหุ้นจำนวนเยอะอยู่พอสมควรเนี่ย เขาก็ อืม ไม่ค่อย happy บางท่านก็ take off ออกไปหรือว่าเทขายออกไปนะครับ แต่ทางด้าน ซี อี โอ ของ NVIDIA เนี่ย เขาก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะ บอกว่า เออ จะมีการซื้อคืนนะครับ ซื้อกลับมา ใครที่ประกาศขายหรือว่าเทขายออกไป เขาจะซื้อกลับนะครับ เออ อันนี้แหละ มัน มันเป็นความรับผิดชอบอยู่พอสมควรนะ เออ กับอีกอันหนึ่งครับ Apple นะ number one นะครับ ต่อให้คุณป๋า อ่า ป๋า Warren Buffett นะครับ เทขายออกไป แต่หุ้นแกก็ยังขึ้นนะ เออ ก็ถือว่าสะเทือนอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็รอดูนะ เออ สิ่งที่ข่าวออกมานะ เมื่อ เมื่อเราพูดถึงป๋า Warren Buffett นะครับ ทางด้านคุณอเล็กจอนเนี่ย อ่า คุณอเล็กจอนเนสนะครับ โจเนตนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตข่าวแล้วก็บอกว่า breaking นะ หลังจากมีการเทขายของตลาดหุ้น อ่า เทขายหุ้นของ Apple เนี่ย ไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณป๋า Warren Buffett เนี่ย อืม หลังจากนั้นพี่แกก็ขายหุ้นของ Bank of America อีกนะ ไปอีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะ สิ่งนี้ส่งสัญญาณอะไร คุณป๋า Warren Buffett กำลังจะบอกเราว่าตอนนี้สถานการณ์ของ อ่าเขาเรียกว่าอะไร recession น่าจะใกล้เข้ามาแล้ว เออเขาถึง ถึงต้องถือเงินสดนะครับ ที่มีมูลค่ามากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ไว้กับตัวนะ หรือเขาอาจจะเห็นว่าจังหวะนี้อาจจะ มีการย่อลงไปลึกๆพอสมควรของตลาดหุ้นก็เป็นได้นะ น่าจะเตรียมตัวอยู่พอสมควรแหละคุณป๋านะน่าจะเห็นอะไรนะ สิ่งที่คุณป๋า ป๋า Warren Buffett เนี่ยทำเนี่ยมันทำมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับอะไรกับคริปโต มันมีผลนะ บางคนเขาบอกว่าเอ้ยตลาดหุ้นมันไม่ work ว่ะ บางทีเม็ดเงินที่เขาถอนออกมาอาจจะไปลงกับคริปโตเคอเรนซีก็ได้ ถ้าเรามองนะ แต่ถ้าตลาดหุ้นมันลงยับยับเนี่ย บิตคอยอาจจะลงตามก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่เรานักลงทุนรายเล็กรายย่อยเนี่ย บางทีเราก็อาจเป็นคนหนึ่งนะ ที่รู้สึกว่าติดดอยอย่างเงี้ยเอ้ยดอยว่ะเข้าซื้อตอนนี้มันเหมือนต่ำแล้วนะ มันเหมือนจะไปต่อแล้วนะ ความหวังเราเหมือนจะไปต่อแล้วนะ เออ แต่มันก็ยัง แต่มันก็ยังย่อลงไปอีกนะ เราก็ต้องมองให้ภาพกว้างหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะจะมองบิตคอยเป็นหลักอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ เหมือนเมื่อวานเนี่ย เออ เออ NVIDIA ย่อไป Bitcoin ย่อตามอย่างเงี้ย งงเหมือนกัน <laughs> เออ แต่มันก็อย่างว่าแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หุ้น tech หุ้น tech เนี่ย มันก็มีผลกระทบต่อคริปโตเคอเรนซีอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะ อันนี้แหละคือผลประกอบการที่ออกมานะครับของ อ่า NVIDIA นะ อ่า NVIDIA นะครับ ก็ข่าวล่าสุดนะ NVIDIA รายงานผลประกอบการไตรมาสสองนะครับ สูงกว่าที่คาดนะครับ เขาบอกว่า อ่า เขาคาดการไว้ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เนาะ เออ แต่แกก็ได้ สามหมื่น เนี่ย แต่ตลาดหรือว่านักลงทุนรายใหญ่เขาคาดการไว้ที่ สามหมื่นแปดพัน นู่นนะ อืม ไม่ใช่ สองหมื่น ไม่ใช่ สองหมื่นแปดพัน นะ เยอะกว่านั้นเยอะนะครับ เพราะว่ามันเติบโตจากเดิมเพียงแค่นิดเดียวนะ <laughs> แต่นิดเดียวของเขาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้ มัน มันก็เยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าสูงกว่า คิว ที่ผ่านมา หรือไตรมาสแรกเนี่ย เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะ การเติบโตมัน มัน มันต้องไปได้มากกว่านี้นะครับ อ่า เนี่ยเห็นว่าถ้า คิว ต่อ คิว อ่ะ มันดาวหรือว่ามันลดลงนะครับ ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เขาดูตรงนี้ครับผม Q อ่า คิว สอง ของปี อ่า เอฟ วาย เนี่ยก็คือว่า Q สุดท้ายของปีที่แล้วเนาะ อืม คิว สอง ในปีที่แล้ว กับ คิว หนึ่ง ในปีนี้นะครับ ความต่างของมันก็คือมันบวกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอเทียบระหว่าง Q คิว สอง กับ คิว หนึ่ง เนี่ย มันลดลงไง พอมันลดลง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเขาดูอัตราการเติบโตระหว่างไตรมาสต่อไตรมาสเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันลดลงนี่ว่าแนวโน้มมันจะตกต่ำลงหรือเปล่านะครับ มันก็เลยมีการเท ออกมานั่นเองเลยมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นอยู่พอสมควรนะครับ อ่า ต่อมาครับ <laughs> เรามาดู Fear and Greed Index หน่อยนะ ผมไม่ค่อยได้รายงานเรื่อง Fear and Greed Index ให้เพื่อนๆทราบสักเท่าไหร่นะว่าสถานการณ์ตอนนี้ อ่า นักลงทุนโดยรวมเขามองไปในทิศทางไหนนะครับ ตอนนี้น่าจะดีดกลับขึ้นมาสักหน่อยแล้วเนาะ เออ น่าจะอยู่ใน น่าจะใกล้เข้าสู่โซน neutral แล้วเนาะ หรือว่าปกตินั่นแหละ ตลาดในภาวะปกตินะครับ ตอนนี้สภาวะค่อนข้าง fear นะ fear หรือว่าหวาดกลัว หรือว่า panic ว่ามันจะลงไปต่อ ตลาดค่อนข้าง เบนเข็มไปทางนี้นะครับ บางคนก็ใช้สโลแกนนี่นะ อ่า จงเอ่อ จงกล้าในวันที่คนอื่นกลัว <laughs> แล้วจงหมดตัวในวันที่คนอื่นรอดนะ เออ แต่มัน มันไม่หมดตัวหรอกนะ เออ มัน มันก็น่าจะ ได้ดีแหละ ได้ของถูกแหละ อืม ได้ของถูก ในถูกอีกหรือเปล่านะ มีถูกแล้วถูกอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะ ตอนนี้น่าจะ ยืนเหนือ หกหมื่น ให้ได้แล้วแหละ ถ้าคืนนี้นะครับ ถ้าคืนนี้ บิตคอยน์ ยังยืนเหนือ หกหมื่น ได้นะครับ โอกาสไปต่อค่อนข้างมีอยู่พอสมควรนะ ต่อมาเรามาอัปเดตข่าวต่อมาอีกนิดนึงนะครับ ทางด้าน อ่า ซี อี โอ ของ อ่า แทงแกมนะ หรือว่าเหรียญโทนนั่นแหละ เออ ที่มีผลกระทบจัดๆเนี่ย ตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยครับ โดยการที่เขา อ่า เขาเรียกว่าอะไร จ่ายค่าประกันตัวนะ จำนวน ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ก็ได้รับการปล่อยตัว อย่าง อย่างเห็นที่ภาพเนี่ย <laughs> อย่างที่เราได้เห็นกันเนี่ย ตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะ มีการขึ้นทรงขึ้นศาลกัน ต่อนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถูกจำคุกแต่อย่างใดนะ อืม อันนี้ก็เป็นความยินดีด้วยนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ที่เหลือก็ต่อสู้ในศาลกันต่อใน ในกรณีที่ อ่า ถูกปิดกั้นเรื่องอิสระในการพูดแล้วกัน หรือว่า อ่า free speech นั่นเองนะ อืม ก็ต้อง ต่อสู้กันไปนะครับ ต่อมามาอัปเดตกันต่อนะครับ อ่ะ หรือแปลเป็นภาษาไทยนี่มา เขาบอกว่า XRP เนี่ย <coughs> ตอนนี้ ทำทรงประมาณ ยี่สิบ วัน และคาดหวังว่าตอนนี้จะทะลุแนว แนวต้าน หรือว่าแนวที่มันจะต้องพุ่งแล้ว หรือว่าถึงกรอบที่มันจะต้องพุ่งแล้วนะครับ ลงมาแนวรับที่ค่อนข้างลึก พอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ ไอ้คำว่าแนวรับค่อนข้างลึกอยู่พอสมควรนี่ก็คือ เจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไร อืม อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่า อ่า เดี๋ยวผมนึกชื่อก่อน Market Cap อะ เออ Market Cap ในตลาดนะครับ มันค่อนข้างลึกนะ อารมณ์เหมือน อาร์ เอส ไอ แหละ ตัวนี้เขาไม่ได้ระบุนะว่าเส้นนี้คืออะไร ในนี้นะ เขาบอกว่าเป็นแนวรับนะครับ แนวรับเนี่ยคล้ายคลึงกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เออ เออ ปี สองพันสิบเจ็ด ขออภัย อืม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แนวโน้มของ XRP นะครับ ตอนนี้เตรียมพุ่งทะยานต่อนะ เพราะว่ากรอบถูกบีบค่อนข้างชัดเจนแล้ว สำหรับกราฟของ XRP เนี่ย ถ้ามันถูกบีบเหมือนลักษณะของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะ take off ขึ้นไปค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร ถ้า take off ขึ้นไปในลักษณะนี้นะ อืม เนี่ยมันอยู่ในแนวนี้แหละ แนวเขาเรียกว่าแนวรับนั่นเอง แนวรับในจุดลึกๆนะครับ ก็เตรียมตัว to the moon ได้นะ เขาคาดการณ์ว่าราคาครั้งนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีเนาะ เขาคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยจะพุ่งแรงมากๆนะ ขั้นต่ำเนี่ยที่จะต้องไปแตะได้นะครับ ก็คือ สามสิบ ดอลลาร์ แต่จุดสูงสุดที่เขาคาดการณ์ไว้ก็คือ ห้าร้อยสามสิบหก ดอลลาร์นั่นเองเนาะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่า เออ XRP เนี่ยจะไปได้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที อันนี้ก็คือ XRP นะครับ เป็น เป็นความผันผวนเขาเรียกว่าอะไร สถานการณ์มันค่อนข้างคล้ายกันในปี สองพันสิบเจ็ด มากๆนะ ถ้าเราลองเอาบีบตรงโซนนี้ บีบกราฟโซนนี้ออกมานะครับ <coughs> บีบกราฟโซนนี้เข้าไปนะ ก็ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับกราฟโซนนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือทำมุมสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วลองเอาธงตรงเนี้ย เขาเรียกว่าความชันของแนวสูงเนี่ย แนวที่มันดีดขึ้นไปนะครับ เอามาต่อยอดด้านบนเนี่ย ก็น่าจะไปต่อ แล้วก็ไปสูงด้วย ไปไกลด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่า XRP จะระเบิดแนวได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะ วันนี้มาคุยกันแบบรวมๆเนาะ เออ ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เนื้อหามันก็น่าจะยังไม่มีอะไรอ่ะ ที่เหลือก็เปิดตัวเรื่องธนาคารเรื่องแบงก์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวสักเท่าไหร่นะ ต่อให้รู้สึกว่าเหมือน เหมือนข่าวใน X มันจะเยอะนะ เออ ใน X มันจะเยอะ แต่ดูแล้วมัน มัน มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ <laughs> ผมก็เลยมาหยิบยกในประเด็นที่สำคัญสำคัญแล้วกันมาเติมกาวให้กับเพื่อนๆนะครับ XRP นะครับ ฮับปั๊มนะ อาจจะนำไปสู่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ในเร็วๆนี้นะครับ โดยทางด้านของคุณอีแกนนะครับ เออเนี่ยอ่านชื่อผิดขออภัยนะอีแกน เอออะไรเนี่ยอีแก๊งหรือ X เออนั่นแหละอ่านชื่อผิดนะอืมคริปโตนะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าอืมฟิโบนัชชีนะครับอ่า Channel เนี่ยได้บ่งชี้นะครับว่าตอนนี้ XRP ทำแนวเดียวกัน อารมณ์เหมือนกันครับ อารมณ์เหมือนไอตัว predict เมื่อกี้นะที่ว่า predict เมื่อกี้นะที่ผมให้ดูกระดานเมื่อกี้นะครับ ว่ามันเหมือนกันเลย ว่ามันเหมือนกันเลย พอเขาตีแนวเนี่ยแนวทะแยงขึ้นมาอย่างเงี้ยว่าจุดนี้มันจะขึ้นไปถึงจุดไหน มันจะไปต่อยังไง มันเหมือนเดียวกันเป๊ะครับ <laughs> เออ มันเหมือนเดียวกันเป๊ะเนี่ย เออ มันก็อย่างว่าแหละครับ เขาก็ตี fix ไว้ว่า เออ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์เนี่ยไปถึงแน่ๆนะ เออ แนวโน้มมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ เออ นะ ก็รอดูนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร ก็มาเพิ่ม เพิ่มแนว เพิ่มความมั่นใจว่า เอ้ย ตอนนี้ XRP เนี่ย เตรียมตัวที่จะ take off ออกไปแล้วนะ อืม เตรียมตัวที่จะ take off ออกไปแล้วกันเนาะ ก็มาพูดคุยกันต่อไป ส่วนข่าวทั่วไปสุดท้ายนะครับ วันนี้จะจบไวหน่อยละกัน เพราะว่าเนื้อหาไม่มีมีไม่เยอะนะ ผมก็ไม่ได้ตีกงตีกราฟมานั่งวิเคราะห์คาดการณ์กันขนาดนั้นนะ อืม Velo นะครับ Velo มีความคืบหน้าด้านกราฟในรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งแสดงกราฟสองกราฟนี้ให้เห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้มันทำทรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้วยเหรอ หูถ้วยแล้วอะเออเหมือนแก้วถ้วย แก้วกาแฟอะไร แล้วแต่เขาจะเรียกกันนะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะ เขาเรียกว่า Double Bottom ครับ Pattern นะ สถานการณ์ Velo ตอนนี้ทรงค่อนข้างสวยนะ ลักษณะของมันเข้าทรงของ Double Bottom มาก ๆ นะครับสำหรับเหรียญ Velo นะ Velo มีแนวโน้มค่อนข้างสูงนะครับ ที่จะ take off ขึ้นไปนะ แล้วเขาบอกว่าแนวรับที่ราคาของ Velo จะไปถึงนะครับ ตอนนี้ อืม ตอนนี้ก็คือเวลาเออราคาที่จะไปถึงนะครับ ที่เขาคาดการไว้ก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ก็ต้องรอกันดูว่าเขาจะทะลุ high เดิมได้หรือเปล่า ถ้าทะลุ high เดิมได้ก็คือไปแตะ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะ อืม ถ้ากลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ได้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง แล้วก็น่าจะ work ด้วยนะครับ อืม เพราะว่ามันลงลงยาวมาค่อนข้างลึกอยู่พอสมควรนะครับ Velo อ่ะ น่าจะไปต่อได้ เนี่ย กราฟที่สอง ก็ไม่ต่างกันนะครับ เป็น pattern เดียวกันนะครับ เป็นออกแนว cup and handle นะ อืม ลักษณะคล้ายกันนะครับ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> เออ double bottom หรือว่า cup and handle เนี่ย อันนี้ก็หูกาแฟเนาะ อืม หูกาแฟ นี่แก้วกาแฟนะ แก้วกาแฟกลับด้านนะ ปกติเขาจะเป็น curve อย่างนี้แล้วแก้วกาแฟแล้วหูกาแฟแล้วก็ทีดีดขึ้นไปใช่ไหม อันนี้ก็เตรียมตัวที่จะ breakout ขึ้นไปแล้วนะครับ จุด breakout ของเขาก็คืออยู่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์สองสอง นะ ถ้ายืนเหนือจุดนี้ได้นะครับ เตรียมตัวพุ่งทะยานต่อไป สำหรับ Velo นะ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้